สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องครูบ่าวย้อยแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีการมัดเหล็กเสาสะพานลอยครับผม นี่ครับ เบิ่งเอาโลด ยากบ่ยากก็ได้ เป็นจั่งใดน่ะ ฮ้อนบ่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยแม่นบ่ เนี่ยครับ บรรยากาศรอบๆ หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนหยังนี่ครับนี่ โอ้ นี่โรงเรียนบ้านนิคมครับผม เฮ็ดสะพานลอย นี่ครับ ฝั่งพุ่นพร้อม ฝั่งพุ่นแมคโครกำลังแต่งให้อยู่ เป็นจั่งใดครับ อยู่ข้างล่างฮ้อนบ่
โอ้ ฮ้อนเติบ
ฮ้อนเติบอยู่
ส่วนใด
ส่วนใดฮ้อน ส่วนใด หมดโตเลย นี่ว่าฮ้อนอกฮ้อนใจ นี่ครับ เบิ่งเอาโลด ยากบ่ยากก็ได้ กว่าสิได้ กว่าสิเป็นได้สะพานให้ใช้
เฮ็ดแล้วจักสิมีผู้
เออ
เขาเจ้าย้านมันพัง
<laughs>
เขาเจ้าย้านมันพัง เขาเจ้าก็เลยบ่กล้า
เออ คนอีสานบ้านนอกเฮาเนาะ บ่อยากขึ้นคือกันเด้เนาะ แต่ทางสี่เลนนี่ก็ยูเทิร์นนี่ก็ โอ้ย พุ่นแหละครับ เป็นกิโล ไปนี่เขาเจ้าก็อยากย้อนสอนแหน่แบบซั่นตั๊ว นี่ครับ เบิ่งเอาโลดนี่ เหล็กนี่ โอ้ บ่ต้องห่วง เต็มอะยะ สอดกว่าแต่สิได้เข้านี่ โอ้ย มันแข็งเนาะ มันแข็ง มันสอดยาก โอ้ย แต่ว่าแข็งนี่มันสอดง่ายเด้พ่อใหญ่ คันบ่แข็งนี่มันบ่เข้าเด้ เออ แข็งๆ นี่มันจั่งเข้าเด้ มันจั่งสอดได้ คันบ่แข็งนี่สอดยากคักว่ะ เหล็กอ่อนนี่มันสิสอดบ่เข้าเลยล่ะ เออ เอาจั่งใดเฮา
ปอกใส่ในมัน
ปอกบ่บัดนี้ เอ้า ปอกบ่มีไผเอาขึ้นมาเด้บัดนี้ เอามาแล้วบ่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสอด มื้อนี้เฮ็ดงานบ่ได้ตกต่ำเด้เฮาเนาะ เฮ็ดงานตกลงไปนี่
ตกต่ำ
บ่ตกต่ำแม่นบ่เฮานี่เนาะ ตกลงไปนี่คอหักอย่างเดียว เฮ็ดงานตกสูง บ่ได้ตกต่ำ แน่นอน แน่นอน ครับผม เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวเถ้าแก่เพิ่นสิฮ้ายครับผม นะครับ เบิ่งเอาโลด พอเห็นแล้วแต่ละเสา เสานี่ก็เฮ็ดมา มัดมานี่ สองมื้อแล้ว มื้อที่สอง ยังบ่ได้พอเม็ดอยู่ ไปเที่ยวมัดไหม
ใช่
ฮะ ถ่ายวิดีโอซื่อ วิดีโอมันก็ถ่ายได้ตั๊วเนาะ บ่ได้ถ่ายทอดสดเว้ย แม่นหยังก่อ ฮะ
การมัดเหล็ก โครงเหล็ก สิเฮ็ดสะพานลอย บ้านนิคม อำเภอป่าติ้วยโส
Deep in the shadows, I know
บอกเขาเจ้าหลายปานนั้นติ เดี๋ยวโจรข่อยหลายเด้อแถวนี้
One foot in front of the other. So far is the echo.
โจรหลายคือกันเด้
Where do we start?
มื้อนั้นหมอนั่นว่า โทรมาหาผมดีกว่า ผมสิเอายาให้ มัดละ 2,500 มันว่า ถุงละ 2,500 <laughs> อยู่ป่าติ้วนั่นแหม
We'll make a stand. We've got to
เอฟซีมีแต่ตัวหลายๆ เด้ เอฟซีข่อย
Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide.
มันคอมเมนต์มาในช่องนั่นล่ะ ข่อยเลยลบออก ตั้งหลายคอมเมนต์เนาะ มันว่ามันอยู่ป่าติ้วนี่ ข่อยบล็อกมันไว้เลยเดี๋ยวนี้
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit
มืด มืดฝนนี่
We should be equal,
ยังมืดอยู่ไสติ
free. All together, one and all, let's build a dream.
แล้วบ่เจ้ามื้อนี้แล้วบ่ กะสิแล้วบ่ สามมื้อพุ้นแหละเนาะ
สามมื้อแล้ว
มื้อนี้สิได้ครึ่งหนึ่งนี่ โอ้ ได้หลายอยู่เด้ เกือบพุ้นละ
เอานี่มันยาก แต่ว่าสิง่ายขาสิเก่งอยู่
แม่นบ่ ขึ้นแนวอื่นยังเก่งมันบ่
เก่ง เก่ง
ขาวๆ บ่ งาขามมันขาวอยู่บ่
แต่ว่างา
ติ เจ้าเว้างาขามหรืองาหยังนี่
งาขาม
ติ ไม่ว่าขาวๆ อวบๆ มันขึ้นง่ายเด้เนาะ มันอวบก็ได้เนาะ
Just admit that you're just afraid.
เป็นสัตว์ตัว
Let go of all your fears and pride.
ลงแล้วบ่
Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place.
นะครับพี่น้อง บรรยากาศ
If we can just find a way,
หน้าโรงเรียน ปลาซิวนิคม
then we can live a better day.
นิคมปลาซิว
Then we can live a better day. Then we can live a better day.